สวัสดีค่ะ แดนหล่อหลอมผู้กล้านะคะสำหรับอันนี้จะเป็นวันที่อ่าสี่กับห้าเนาะคุณบุกทะลวงสู่ต้นตอแห่งความแค้นกับเปล่งประกายนะแดนวิญญาณแห่งผู้กล้ารวมตัวคืออันนี้ที่เราเล่นน่ะมันเปิดแค่ห้องนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็เปิดเองแล้วเดี๋ยวเรารวมคลิปไปเลยทีเดียวนะคะสำหรับอันนี้เดี๋ยวเราเริ่มที่ชั้นสิบสองก่อนเนาะได้รับการรักษาโจมตีเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาแปดวินาทีและได้รับบ่วงพันธชีวันจะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบสองวินาทีเนาะคุณอ่าอันนี้ถ้าหลักๆคือตัวละครที่ได้บัฟนี้ได้มากที่สุดก็ ก็ มีพี่นิวไหม <laughs> มีพี่นิวคนนึงแต่พี่นิวไม่ได้รับบ่วงเนาะพี่นิวได้รับการรักษาแน่นอนส่วนพลังโจมตีพี่นิวไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรตรงนี้อยู่แล้วแล้วก็อ่าแต่มอบบ่วงเนี่ยก็จะมีคุณคอลินคนหนึ่งนะคะแล้วก็มีอีกคนคืออเล็กชิโนแต่อเล็กชิโนเขารักษาไม่ได้เนาะแต่ได้รับบ่วงเต็มๆนะคะอืมคอลินนี่เราว่าน่าจะได้ได้ buff สูงสุดของ buff รอบนี้เนาะแต่การที่ต้องปราบก็จะเป็นจักรกลวิญญาณเอเลไมนะจักรกลจู่โจมจักรกลสอดแนมจักรกลทำลายล้างมีฟาตุยกันมาอันนี้ไม่ชอบเลยอ่ะ <laughs> มีอันนี้มามันถึกอ่ะอ่า เออแล้วก็มี buff ฟื้นฟูเราจะได้ buff จากเพื่อนที่เพื่อนที่ผ่านชั้นยี่สิบมาเช่นกันเนาะคุณสำหรับรอบแรกนะคะเดี๋ยวเรารอบแรกยังไงเราก็ไม่ผ่านอยู่แล้วคุณ <laughs> เราไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นแล้วตัวละครเราก็ไม่ได้มีดาวเต็มเอียดอะไรแบบนั้นเนาะอืม อ่าพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นทีนี้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอืม คุณเราเราเป็นอเล็กชิโนไปคนหนึ่งมาก่อนละกันนะคะแต่ว่า เอ่ออเล็กชิโนต้องกด ulti ใช่ไหม แล้วก็แต่บ่วงเนี้ยจะได้สิบสองวินาทีมอบบ่วงอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของตัวละครมีอเล็กชิโนมีพี่นิวก็น่าจะพอได้เหมือนกันนะคุณอ่าแล้วอีกตัวละครหนึ่งถ้าคุณเอาไปอ่ะ แจกบ่วง <laughs> แต่แจกให้ตัวเอง <laughs> ก็คือน้องซิกวินคนหนึ่งนะคุณอืมแต่ยังไงเขาก็ได้รับการรักษาแน่นอนเอ๊ถ้าเรามีคุณจงใช่ไหม เราทีม The Dream Team เราอันเดิมไปได้ไหมอ่ะ <laughs> ไม่เอาไม่เอาคนอื่นแล้ว <laughs> มีอ่าเป็นคนนี้แล้วก็คนนี้ ติดลาลี่คนหนึ่งนะ อันเนี้ยน่าจะพอได้แปะคุณไม่ต้องรักษาหรอกอะไรนั่นน่ะ <laughs> คือเดี๋ยวอเล็กชิโน่จะรักษาตัวเองเองนั่นแหละ <laughs> อย่าลืมใส่ของนะคุณเป็นอาหารแล้วก็ยาที่เหมาะสมเดี๋ยวเราใส่ยาเพิ่มไปอีกอันนึงนะคะ อ่าอันนี้ ulti คุณฟูรินะก่อนเนาะ ปล่อยอันนี้ไว้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวซิตลาลี่มา ซิตลาลี่ลงเลยค่ะ เสร็จแล้วก็อันนี้มา เก็บ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่แน่ ทีนี้ อ่า เอ่อ อันติคาซึฮะทิ้งไว้ก่อนละกันคุณ เสร็จแล้วเดี๋ยวรอ นี่แน่ คนนี้มาสองรอบ ขออีกทีหนึ่งซิตาลี่ เสร็จแล้วก็มาค่ะ อ่า อันติไปเลยคุณ จะได้รักษาไปด้วยเนาะ นี่แน่ โอเค เขาเขาเข้ามาใกล้อยู่นะ ดีค่ะ <laughs> ดีค่ะ อันนี้ขอจัดการไปหน่อยได้ไหม <laughs> อันติไปเลยค่ะ ได้ชั้นสิบแปดเนาะ อืม เหลือ เหลือใครอ่ะ อันนี้ดูดเข้ามา แล้วก็ซิลาลี่ ขออีกรอบหนึ่งซิลาลี่ อันติไปเลยค่ะ แล้วก็อเล็กชิโนมานะ ดูดบ่วงกันนิดนึงเนาะ เอา เอาสองตัวนี้ นี่แน่ อยู่ด้วยกันแพ็กกันไปนะคุณ แบบนี้แหละ ไป โอเค น้องซีฟู้ดยังช่วยอยู่ ได้ค่ะ ได้อยู่ นี่แน่ เก็บดูดบ่วงอีกทีนึง อันติเลยได้ไหม <laughs> เอ้ย อีกนิดเดียวยังงองอ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นเองแล้วก่อนเนาะ <laughs> แล้วว่าทีมนี้ยังพอไหวนะคะ หรือไม่ก็อีกทีมก็เป็นเทพไฟมาเลย แต่ว่าเทพไฟมันไม่ได้ใช้บ่วงไง เราก็เลยเอาเป็นตัวคุณ อ่า คุณอเล็กชิโนมาแทนเนาะ เดี๋ยวถ้ามันได้ก็ <laughs> เราจะเอามาลงไว้ให้แล้วกันนะคะ มัน มันยากอ่ะคุณ เก็บได้ไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะ โอ้โห มีเราไม่ครบเป็นเพื่อนแล้วคุณ ชั้นเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย <laughs> เก็บรางวัลไว้ก่อน มอบบัฟให้เพื่อนอะไรล่ะ ไม่ผ่านถึงชั้นยี่สิบมันจะไปได้บัฟอะไรเนี่ย ฮะ เรามอบให้เพื่อนสี่สิบเก้าครั้งเลยเหรอ แล้วเพื่อนผ่านกี่ครั้งเนี่ย <laughs> บ้าที่สุด คุณคะ อันนี้เดี๋ยวของห้อง ห้องที่สี่เนาะ ของเราจะเริ่มจากจุด จุดที่สิบ ชั้นที่สิบห้า จุดที่บันทึก ชั้นที่สิบห้า เราสูงสุดยังไงก็ได้แค่สิบเก้าชั้นนะคะ แล้วก็ตัวที่ใช้รู้สึกจะมีเป็น อ่า เป็น ไม่แน่ใจว่าฟูรินะหรือว่าเป็นเบงนี่ จำได้ว่ามีเบงนี่คนหนึ่ง <laughs> ฟูรินะ เอ่อ เบงนี่เซียงหลิงหรือเปล่า ไม่น่าใช่เซียงหลิง เป็น แล้วก็มีเบงนี่ น่าจะมีฟูรินะนะคุณ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็เป็นอเล็กชิโนคนนี้นี่แหละ อย่าลืมกินอาหารเหมือนเดิมเนาะคุณ ลง ulti คุณฟูรินะไปก่อนนะ แล้วก็เรียกน้องซีฟู้ดมา ulti ของคาซึฮะก่อนเนาะคุณ เสร็จแล้ว ulti เบนนี่นะคะ หันกลับมานะ ตรงนี้แล้ววิ่งมาทางนี้คุณ เราจะต้อนเขาเข้าไปในวงนะคะ อย่าให้เขาออกมา อันนี้มาเลย อันนี้เก็บบ่วงเนาะ เสร็จแล้วก็รีบรีบตีค่ะ นี่มันจะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้อีกรอบหนึ่ง อ่า เออ เนื่องจากว่าเราฟื้นพลังงานไม่ทัน เราจะฟื้น ฟื้นมาเลยคุณ เสร็จแล้วก็อันนี้มานะคะ อันนี้ ดูดเข้ามาคุณ เสร็จแล้ววิ่งมาเก็บบัฟตรงนี้นิดนึง นี่แน่ ตีตีไปค่ะ <laughs> แต่อเล็กชิโน่เขาตีไม่ทันนะ <laughs> ที่เราเราเคยตีคือตีไม่ทันจริงๆคุณ นี่แน่เขาเสียบเข้ามาแล้ว คือต้องต้องสองคนแล้ว เออสองคนมารวบรวบอยู่ด้วยกันนะคุณ อาจจะยากนิดนึงเนาะ ของเราก็เลยได้สูงสุดแค่ชั้นสิบเก้า <laughs> สิบเก้าชั้นสิบเก้าเนี่ยแหละคุณ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้น้องซีฟู้ดเขาช่วยช่วยเยอะๆหน่อย โอ้โห อเล็กชิโน่ตื่น <laughs> มันมันตื่นได้ อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห ไม่นะ นี่แน่ เบงนี่ลงให้หน่อย มันจะไม่ไหวกันแล้วเนี่ย โอ้โห อเล็กชิโน่ <laughs> เอาเป็นว่าเมื่อกี้ทำให้ดูนิดนึงละกันเนาะคุณ เดี๋ยวเราเราไปเล่นเปล่งประกายนะแดนวิญญาณแห่งผู้กล้ารวมตัว คือเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าอ่าแพ็คมอนดีๆเนาะคุณอเล็กชิโน่อ่าพยายามตีแล้วแล้วอ่าสลับสลับตีอาจจะพอไหวนะคะ หมายถึงวิ่งไปตีตัวนั้นทีตัวนี้ทีอ่ะเพราะมันมีสองตัวใช่ไหมคุณ แต่ของเราคือไม่ไม่ตีแล้ว <laughs> ไม่ตีแล้ว <laughs> เลิกพอสำหรับห้องนี้เปล่งประกายนะอาแดนวิญญาณแห่งผู้กล้ารวมตัวเรายังไม่ได้ท้าทายเนาะคุณ อันนี้ทำให้เกิดวิญญาณราตรีปะทุจาอ่าพลังชีวิตสูงสุดเพิ่มขึ้นโจมตีเพิ่มขึ้นป้องกันเพิ่มขึ้นชำนาญพลาดเพิ่มขึ้นนั้นนี้จะคงอยู่เป็นเวลาสองร้อยวินาทีแล้วซ้อนทับกันได้มากสุดสามชั้นเนาะอืมก็แล้วรายการที่ต้องปราบก็จะเป็นพวกอ่าเจ้าพวกนี้ทั้งหลายพวกที่มากันสองตัวนี้ไม่ค่อยชอบเลยเนี่ย <laughs> อันนี้เดี๋ยวเราเป็นคาซึฮะแล้วก็ฟูรินะเนาะคุณใช้เป็นตี้ตี้เดิมที่เราเคยใช้แล้วกันแล้วก็มีเป็นเทพไฟไปคนหนึ่งแล้วกันนะคะอืมเราว่าถ้าคุณท้าทายก็เริ่มท้าทายจากชั้นที่สิบสองเสร็จถ้าเกิดว่ารอบแรกยังไงถ้ามันไม่ได้จริงๆเนาะเราค่อยมาเริ่มท้าทายกันอีกทีที่ชั้นที่สิบห้านะคะเหมือนเราเพื่อที่จะเก็บบางทีคือจากชั้นที่สิบสองเนี้ยเราดันขึ้นไปไม่ถึงสิบเก้าเนาะเราอาจจะค้างอยู่ที่ชั้นสิบแปดอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเราเริ่มที่ชั้นที่สิบห้าเราก็จะมีโอกาสกระดึ๊บไปชั้นที่สิบเก้าก็ก็ยังพอได้รางวัลอยู่บ้าง <laughs> แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราเรายังไม่ซีเรียสเลยอ่ะ <laughs> เราเราไม่เอาเราไม่เอาอะไรแล้ว <laughs> อันติแล้วค่ะ อือหือเราลืมกดไว้ก่อนนี่ว่าลงคนนี้มาก่อน อย่าเพิ่งจะบอกว่าอย่าเพิ่งเรียกเกาะได้ไหมไม่ทันนะคุณนี่นะปั่นสิคะโอเคได้ประมาณนึงนะมีบัฟฟื้นฟูพลังงานมาเดี๋ยวเราอันติคุณคุณคาซึฮะทิ้งไว้ก่อนเลยคุณแล้วก็อันติคุณฟูรินะทิ้งไว้เนาะอ่าเออมากันสองคนอีกแล้วเหรอนี่แน่เราก็ลงแบบนี้ดิคุณ แล้วก็ปั่นไปค่ะ ตรงนี้ยี่สิบ ยี่สิบ ได้ไหมยี่สิบ ขอบคุณฮะสิบห้าบวกไปอีกสี่นะคะ <laughs> เป็นชั้นที่สิบเก้า เฮ้ย มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่ว่า เขาเขาช่วยเสริมเราอยู่เหรอคุณ โอ้โห ไอ้สองตัวนี้
任せたからね。
อันนี้ดูดกันเข้ามาหน่อยได้ไหม นี่แน่ โอ้โห มันถึก <laughs> มันไม่คิดแน่เลยเมื่อกี้นี้ <laughs> ไม่คิดไม่เป็นไรคุณใจเย็นๆเราดูดมันเข้ามาก่อน ไม่รู้จะทำอะไรยังไงนะคะ มีคนไม่ยอมเข้ามาใกล้ด้วยเห็นไหมคุณ เนี่ยมันจะเป็นซะแบบนี้อ่ะคุณ อันติไปเลยค่ะ ของยังไม่หมดนะ แต่ว่าไม่ทำแล้วไม่เล่นแล้ว <laughs> สรุปผลเลยแล้วกันคุณ แน่นอนว่าเดี๋ยวเราไปเล่นนอกรอบของเราอีกทีดีกว่านะคะ ตัวนั้นมันกำลังจะยิงน้ำมาแล้ว นี่แน่น้องซีฟู้ดช่วยกันหน่อย อันติมาก่อนมาตัวนั้นมันก็จะยิงลมใส่เราอีกแล้วคุณ นี่นะ อุ้ยไม่ขีดด้วยเหรอ อ่ะจะค่อยๆโดนกันไปทีละนิด อ่ะอ่ะโดนแบ่งแบ่งแบ่งกันไปนะ อ่ะนิดนึง อือหือ <laughs> ขอบคุณคุณโยสำหรับบัฟนะคะ เดี๋ยวที่เหลือเราไปอ่าจัดการของเราเองดีกว่า มันอีกเล็กๆน้อยๆของเราเนาะ น่าจะเริ่มชั้นที่สิบสองแล้ว แล้วเอ้ยชั้นที่สิบห้าแล้วก็ ตีอาจจะอาจจะได้ แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรคุณ สภาพตอนนี้คือแบบไม่ได้ก็ก็เออไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ก็ไม่ได้ จะอีกเหลืออีกสามชั้นจะอย่างละชั้น แต่ได้รางวัลหลักๆก็ถือว่าโอเคแล้วคุณประสบความสำเร็จแล้วนะ พวกอ่า อันเนี้ย อันเนี้ยไม่เอาก็ได้ <laughs> ไม่เอาก็ได้อ่ะ <laughs> ไม่เอาก็ได้คือเดี๋ยวก็ไปลงเล่นอีกสองสามชั่วโมงเนี่ย โอ้โหใจคอคนเรา แล้วทำไมมันมี quest อ๋อหยุดนำทางสักทีเถิดนะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้ สามารถมาแบ่งปันประสบการณ์ในการเล่นกิจกรรมนี้กับเราได้นะคุณ ไม่ผ่านก็ไม่ผ่านเป็นเพื่อนเรา <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชม บ๊ายบาย บ๊ายบาย